นะพี่น้อง EP 68 มาเขื่อนปากมูลคือเก่าเลยพี่น้องเอ้ย ป๋าเบิร์ดบ่ไปไสมาไสดอก แต่อยู่เขื่อนปากมูลเนี่ยพี่น้องเอ้ย นี่ละ มาฮอดกำลังพอค่ำๆ แน่พี่น้อง เอ้า 68 ก็ติดตามกันไปเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย มากับประธานใหญ่ เพิ่นครับ รองประธานไก่ แต่งตั้งเพิ่นเป็นรองประธานนะครับ EP นี้ พระเอกเซียนติ๊กอยู่พุ้นครับ อยู่ไกลๆ พุ้น มาเบิ่งเซียนเบ็ดพี่น้อง พี่น้อย ทักทายเอฟซีอยู่บ้านเนี่ยพ่อ ยังไง ครับ สวัสดีครับ คุณเซียนใหญ่ครับ มาเบิ่งครับพี่น้อง ขอถ่ายอนุญาตถ่ายนี่เลย นี่แหละครับ สามพ่อลูกนี่ ของแท้ในเขื่อนปากมูลพี่น้องเอ้ย นี่ละของเพิ่นของโตจริงเลยนี่ พ่อหยัง
พ่อใหญ่จ้อย
พ่อใหญ่จ้อยกับลูกชายเพิ่นสองชายนี่พี่น้อง นี่แหละเบอร์หนึ่งของเขื่อนปากมูล ตะกี้ผมว่าพ่อใหญ่กี พ่อใหญ่ดิด บ่แม่น ผู้นี้ของจริงนี่แหละ เอาขึ้นนะพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง โอ้ย ว่าลูกชายเพิ่นเอาขึ้นเลย เอา พุ่นเบิ่งปลายเบ็ดพี่น้องพุ่น เอ้ย พุ่นโตปลาพุ่น เอ้ย พุ่น นี่ละของแท้เขื่อนปากมูลพี่น้องเอ้ย เซียนติ๊กยังพระเอกประจำช่องยังเป็นน้องนะพี่น้องเอ้ย เอ้า ป๋าเบิร์ดบ่หนีไปไสดอก อยู่แต่เขื่อนปากมูลนี่พี่น้องพี่ บรรยากาศ เอ้ย พี่น้องเอ้ย ค่ำอีกแล้ว EP นี้พี่น้องเอ้ย กลางคืนอีกแล้ว เอ้า 68 อันแน่แล้วครับผม สี่ห้าแต้มแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ได้เปิดกล้อง เจิมกระติกใหม่พี่น้องเอ้ย พระเอกประจำช่องขับรถแฮงหลาย กล่องโฟม ฝากล่องโฟมเหี่ยพี่น้องเอ้ย อ้าว 68 ก็เขื่อนปากมูลคือเก่าละ ป๋าเบิร์ดบ่หนีไปไสดอก บ่ลืมเด้อเอฟซีเอ้ย กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แน่ ป๋าเบิร์ดไปไสพอได้เคลื่อนไหว น้ำแฮงอยู่พี่น้อง เขื่อนปากมูลก็ได้ คุณพี่น้องคน มีซูมให้ หลายเป็นหลายพี่น้องเอ้ย น้ำฟังครับ เซียนเรือก็ยังทันได้เห็นอยู่พี่น้องเอ้ย เอาติดตามกันไปครับ 68 เขื่อนปากมูลคือเก่าหั่นละ นะพี่น้อง มึงไปเฮ็ดใส่กันพุ่น เปิดกล้องแต้มแรกแฮงมันว่าพี่น้องพุ่น ย เขื่อนปากมูลไม่มีเหงา ป๋าเบิดว่า รัฐธรรมนูญว่าลำน้ำชีไม่มีเหงา แต่ว่าป๋าเบิดว่าเขื่อนปากมูลไม่มีเหงาพี่น้อง เอ้า สิค่ำอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มาเฮ็ดคลิปยามใดก็มีแต่ค่ำกับค่ำ เขื่อนปากมูลพี่น้องเอ้ย เอา หมาน หมาน หมานพี่น้องเอ้ย มาเลยพี่น้อง พุ้น ประธานเพิ่นเอาเลยพี่ ข้างกันกับพ่อใหญ่จุน เพิ่นเอาขึ้นแวบแวบจีพี่น้อง บางทีอยู่ข้างกันกับเพิ่นพี่น้องเอ้ย แต่งตั้งเพิ่นมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ให้เป็นประธานใหญ่ ให้เซียนติ๊กเป็นรองประธาน เอ้า 68 นี่ก็อยู่เขื่อนปากมูลคือเก่าละ ป๋าเบิดบ่หนีไปไสดอกพี่น้องเอ้ย ไปฝายกับบ่คุ้มเลยพี่น้องเอ้ย โล 2 โล มาเขื่อนปากมูลคือเก่าเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งบรรยากาศพุ้นพี่น้องเอ้ย เขื่อนปากมูล เซียนเบ็ด เซียนแหมีเบิดพี่น้องเอ้ย พุ้น น้ำมันก็เริ่มเปิดแฮงอีกแล้วมื้อนี้ เซียนติ๊กกับเซียนไก่มาเอาอยู่นี่เมื่อคืนพี่น้องเอ้ย เต็มกองโฟม กองโฟมก็เลย เพิ่นได้คุ้มมากก็มาพี่น้องเอ้ย ว่าจะไปเลาะน้ำฝาย เอ้า 68 ก็เขื่อนปากมูลคือเก่าละ ป๋าเบิดหนีไปไสบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย มาอยู่ข้างเซียนใหญ่พี่น้องเอ้ย เซียนจ่อยอยู่ข้างๆ นี่เห็นบ่พี่น้องพุ้น เอ้า มานี่แต้มหนึ่งค่ำอีกแล้วพี่น้องเอ้ย แม่จ่อยมาอยู่ข้างว่าที่นี่แล้วแล้วผมเซียนใหญ่เขื่อนปากมูลนี่พี่น้องเห็นบ่นี่ เพิ่นนั่งอยู่ข้างๆ กัน เอ้า ค่ำอีกแล้วพี่น้อง ปลาบ่เข้านี่ ย้ายหน้าย้ายหลังกันกุบจีบอยู่ เพิ่นจะเอาแล้วบ่ พุ้นเบิ่งครับ เบิ่งพ่อใหญ่จ่อยเอาแล้วครับพี่น้องพุ้น เพิ่นหมุนอยู่พุ้น โอ้ย บ่แม่นบ่ เอ้า EP นี่ก็ติดตามกันพี่น้อง ก็เขื่อนปากมูลยามค่ำอีกละ อยู่ข้างเซียนใหญ่ของปากมูลเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ เซียนจ่อย เซียนจ่อย พ่อใหญ่จ่อย พ่อใหญ่จ่อย เอฟซีแถวนี้คือสิฮู้ดีอยู่ดอกเนาะพี่น้อง เอ้า ค่ำมา ติดตามกันไปยาวๆ พี่น้องเอ้ย นะ อีกแล้วพี่น้อง อีกแต้มหนึ่งอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เอ้า กลางคืนอีกแล้ว สั่นเลยเด้อพี่น้องเอ้ย ลุ่มๆ ดอนๆ 68 พี่น้องเอ้ย หนีจากเขื่อนปากมูลบ่ได้ดอกมื้อนี้ เอ้า ฉลองกระติกใหม่มึงพี่น้องเอ้ย เอ้ย เห็นพี่น้อง อีกแต้มหนึ่งมื้อนี้ อุ้ย หาปลายากขนาดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เฮ็ดคลิปแดดบ่บู ปลาบ่เข้าเลยพี่น้องเอ้ย วันนี้ เอ้า จั่งใดก็สิพยายามเฮ็ดให้มันแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย 68 นี่ก็ได้ เขื่อนปากมูลคือเก่าล่ะพี่น้อง กลางคืนคือเก่า เอาติดตามกันไปยาวๆ พี่น้องเอ้ย มาอีกแล้วพี่น้อง อีกตัวหนึ่งอีกแล้ว เอ้า ปลาเริ่มเข้าแล้วพี่น้องเอ้ย ไปที่แล้ว ไปเรื่อยๆ เฮ็ดจนแล้วนะพี่น้องเอ้ย มัน เอา คือดิ้นแท้พี่น้องเอ้ย คือดิ้นแท้นะ EP นี่ลุ่มๆ ดอนๆ เลยเด้อพี่น้องเอ้ย ยากคัก ปลาก็บ่เข้า ปลาก็บ่ค่อยเข้า เอฟซีเอ้ย เอา ได้ก็สิเฮ็ดให้มันแล้วนะพี่น้องเอ้ย นะ อีกแต้มหนึ่งพี่น้องเอ้ย เซียนใหญ่มาใกล้แล้ว ที่จะสิเป็นจั่งใดดอก เซียนติ๊กมาแล้ว พระเอกประจำช่องมาใกล้แล้วพี่น้อง มันกลางคืนหันกล้องบ่ได้พี่น้องเอ้ย กลางเว็นจั่งเบิ่งหน้าเพิ่น เพิ่นรูปหล่อคือเก่าล่ะ เซียนใหญ่ เซียนติ๊ก เซียนติ๊ก เอ้า EP นี่ติดตามกันไปพี่น้องเอ้ย มาครบแก๊งแล้วละ 68 พ่อใหญ่ไก่ เซียนติ๊ก พ่อใหญ่น้อย พ่อใหญ่จุน แต่ว่ามื้อนี้เป็นหยังบ่ปลาบ่ค่อยเข้าพี่น้อง นะ พี่น้อง อีกแต้มหนึ่งพุ่น โดนจะเห็นแต้มหนึ่งพี่น้องเอ้ย เอ้า สิพยายามเฮ็ดให้มันแล้วนะ EP นี้ก็ได้พี่น้อง ติดตามกันยาวๆ เขื่อนปากมูลคือเก่าล่ะ มาอีกแล้วพี่น้อง มาอีกแล้วแต้มหนึ่งเลยพี่น้อง เห็นบ่พุ่น อุ้ย แกงเลยเด้อพี่น้องเนาะ ข้างกระติกเจ้าของนี่ล่ะ เอ้า EP 68 นี่ครับ บุญๆ ดอนๆ ก็สู้เอานะพี่น้องเอ้ย เบิ่งเพื่อ FC โดนๆ จะเห็นแต้มหนึ่งพี่น้องเอ้ย เซียนใหญ่เพิ่นมาปรับเอา ปรับเอาอยู่ข้างๆ พี่น้องเอ้ย เซียนติ๊ก ติดตามกันไปยาวๆ ครับ EP นี่ มาพี่น้อง อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ตัวงามอยู่ เอาตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายเนาะพี่น้อง ถ่าย แต่ว่าสิตกอีกอยู่ดอก มันบ่ถนัดนะพี่น้อง ไอ้เทิงปลาก็บ่ค่อยเข้า ค่อยไปปิดคลิปเทิงรถเนาะพี่น้อง เออ นั่นหลุดแฮงบ่ ขาดพร้อมพี่น้องเอ้ย ค่อยไปปิดคลิปกันอยู่เทิงรถเด้อพี่น้อง ผมเห็นหน่อยว่าหลุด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 อยู่ ฮะ <laughs> ไปไกลกันแซวว่าจมมุ่นว่าซั่น ค่อยไปปิดคลิปอยู่รถเนาะพี่น้อง พี่น้อง ฮอดบ้านนะ EP 68 เขื่อนปากมูล ได้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง หมานแน่อยู่ 2-3 โลคือสิได้อยู่ดอก พอได้ต้มอยู่ดอก EP 68 นี่ก็ให้ FC ป๋าเบิร์ดอยู่ดีมีแฮงสู่ทุกคน ครับ รวยๆ หวยรวยเบอร์ ดีมีแฮง อย่าเจ็บอย่าจน EP นี้ก็ไว้ส่ำนี้แหละครับพี่น้อง EP หน้าจั่งว่ากันใหม่ เขื่อนปากมูลคือเก่าแหละ EP นี้ก็ได้ 68 EP หน้าจั่งว่ากันใหม่ครับ สวัสดีครับ